สวัสดีค่ะนักเรียนคะคุณครูสมพรคล้ายแก้วนะวันนี้จะมาสอน สังคมศึกษาสาระพระพุทธศาสนาชั้นม.3 ค่ะ ตอนนี้ขึ้นหน่วยการเรียนที่ 4 แล้วนะคะเนื้อเรื่องของหน่วยที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของพุทธประวัติ แล้วก็พระพุทธรูปปางต่างๆและเราจะมาสรุปพุทธประวัติกัน นะคะนักเรียนพร้อมหรือยังคะ ค่ะ ก่อนที่จะ ไปเรียนรู้เรื่องพระพุทธรูปปางต่างๆเนี่ยเราทำความเข้าใจกันก่อน พระพุทธรูปปางตัวนี้คือปอปาสระอางงองูหมายถึงท่าทาง แต่ถ้าเป็นพระปรางที่เราคุ้นเคยกันก็คือเจดีย์ สถูปสิ่งก่อสร้างอันนั้นคนละเรื่องกันนะคะทีนี้มาทำความเข้าใจกับนักเรียนนิดนึงพระพุทธรูปปรางต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของพุทธประวัติ ซึ่ง หลายคนคงแปลกใจความจริงเขาอิงความจริงในอดีตเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างหนึ่ง พระพุทธรูปที่นักเรียนเห็น หรือที่ จะมาเรียนรู้กันในวันนี้มันมีประวัติความเป็นมาซึ่งต่างๆกันเราจะเริ่มเรียน พระพุทธรูปที่เราคุ้นเคยกันมากที่สุดนะคะ ปางแรกก็คือปางมารวิชัย นักเรียนคะพระพุทธรูปปางมารวิชัยเนี่ยอยู่ในพระอิริยาบถนั่ง อิริยาบถก็คือท่าทางพระพุทธรูปปางนี้จะนั่งนะคะ ขออนุญาตใส่แว่นหน่อยนะแก่แล้วมองไม่ค่อยเห็น นั่งขัดสมาธิลูกพระหัตถ์ซ้ายหงายพระหัตถ์ขวาบนพระเพลาพระเพลาก็คือเข่า นะคะที่นักเรียนเห็นในรูปนี้ก็คือพระพุทธชินราชพระพุทธชินราชนี่ก็ถือว่าเป็นพระที่เป็นที่เคารพนับถือของปวงชนชาวไทย ได้ชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพระพักตร์คือใบหน้าเนี่ยงดงามที่สุดอยู่องค์ใหญ่องค์จริงตอนนี้อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ พระพุทธรูปปาง มารวิชัยหรือปางขัดสมาธิเนี่ย เป็นพระพุทธรูปที่ พระพุทธเจ้าเนี่ย ก่อนจะตรัสรู้เนี่ยถือว่าชนะมาร ชนะมารก็คือสิ่งที่มาเป็น บั่นทอนหรือว่าต่อสู้ให้พระองค์เนี่ย ไม่สามารถจะตรัสรู้ได้ ปางที่สองคือปางปฐมเทศนา นะคะพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาอันนี้จะเป็นท่าขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้ายก็คือมือซ้ายเนี่ยประคองพระหัตถ์ขวานะวางอยู่บนพระเพลาก็คือ หัวเข่านะคะแล้วก็ พระหัตถ์ขวาเนี่ยจีบ มาเทียบที่ทรวงอกนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางนิยมอย่างหนึ่งของเมืองไทยเลยเยอะมาก อันที่สามพระพุทธรูปปางลีลาปางลีลาเนี่ย นักเรียนถ้าใครเคยอยู่ใกล้จังหวัดนครปฐมจะรู้จักเลยพระพุทธรูปปางลีลาคือท่าเดินท่ายืนนะที่จังหวัดนครปฐมจะเด่นชัดมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปศึกษากันมากกว่านี้ เพื่อที่ให้เป็นที่รู้จักของนักเรียนมากขึ้นเนี่ยเรามาดูเป็นปางเป็นพระปางประจำวันเกิด นะคะพระปางประจำวันเกิดปางแรกที่จะแนะนำเป็นวันอาทิตย์ พระปางถวายเนตรลูกลักษณะของพระพุทธรูปเนี่ยจะยืนนะคะลืมตาทั้งสองข้างแล้วก็เพ่งไปข้างหน้า พาดทั้งสองเนี่ยจะห้อยลงมาประสานกันไว้ที่ตัก พาดขวาจะวางซ้อนเหลื่อมกับ พาดซ้ายก็คือมือขวาจะทับมือซ้ายพูดกันภาษาง่ายๆนักเรียนจะได้เข้าใจใครเกิดวันอาทิตย์บ้างคะพระปรางนี้เลยค่ะพระปรางถวายเนตร ค่ะ วันจันทร์ในวันเกิดครูสมพรเลยเป็นพระปรางห้ามญาติปางห้ามสมุดสมุดในที่นี้ไม่ใช่สมุดหนังสือนะลูกเป็นสมุดที่เป็นทะเลนะพระอิริยาบถคือท่ายืนพระหัตถ์ทั้งสองข้างเนี่ยยกขึ้นมาเสมอทรวงอกนะคะเป็นกิริยาห้ามเห็นไหมคะอาจจะเป็นว่าห้ามญาติทะเลาะกันก็ได้ปางที่3วันอังคารเลยค่ะ ปางนี้จะแปลกกว่าทุกปางเลยเป็นพระปางไสยาสน์ไสยาสน์คือท่านอนพระพุทธรูปปรางนี้เป็นพระประจำวันอังคารนอนตะแคงข้างขวาพระบาทคือเท้าทั้งสองข้างเนี่ยจะซ้อนกันนักเรียนคะถ้าศึกษาไปมากๆคือท่านี้คือท่านอนเนี่ยพระปางรูปนอนเนี่ยก็เป็นท่าที่พระพุทธเจ้าทรงปรินิพพานค่ะ ปางต่อไปจะเป็น พระประจำวันพุธวันพุธนี่มี2เวอร์ชั่นนะคะวันพุธกลางวันเป็นพระอุ้มบาท พระพุธกลางคืนจะเป็นพระพุทธรูปปางพระวัดป่าเลไลไม่มีวัดน่ะแต่ครูไปเคยเที่ยววัดป่าเลไลจะเห็นนะพระพุทธรูปวันของวันพุธกลางคืนเนี่ย นั่งบนก้อนหินนะคะพระบาทจะวางซ้อนกันนะแล้วก็พระหัตถ์ขวามือขวาเนี่ยจะหงายขึ้นมาแล้วก็มีช้างหมอบด้วยนะแล้วก็ถวายรวงผึ้งนะใครเกิดวันพุธนะจำไว้เลยว่ามีพุธกลางวันแล้วก็พุธกลางคืนจ้ะ ต่อไปจ้ะ ปางนี้จะถือว่าเป็นปางที่มีมากที่สุดในประเทศไทยเลยคือเราได้เห็นมากที่สุดนะคะคือปางสมาธิเป็น วันพฤหัสบดี พระปางสมาธิเนี่ยจะเป็นท่านั่ง ขัดสมาธิมือจะซ้อนกันพระหัตถ์ขวามือขวาทับมือซ้ายเท้าด้วยนะลูกขานะลูก ขาขวาก็ทับขาซ้ายด้วยค่ะ ต่อไปวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ชื่อว่าปางลำพึงลักษณะของพระพุทธรูปจะเป็นท่ายืนนะคะมือประสานกันไว้ที่พระอุระหรือพระอกพระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้ายคือมือขวาทับมือซ้ายค่ะ วันสุดท้ายโอ้วันนี้มีตำนานคุณสมพรศึกษามาและชอบมากเพราะอะไรรู้ไหมเป็นพระปางนาคปรกนาคตัวนี้คือพญานาค นักเรียนคะในสมัยพุทธกาลก่อนที่พระเจ้าจะตรัสรู้เนี่ยมีตำนานเล่าว่าพระองค์เนี่ยนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่แล้วก็มี มารเขาเรียกมารมาผจญนะคะพญานาคเนี่ยได้เลื่อมใสพระพุทธศาสนาเลื่อมใสพระองค์พระพุทธเจ้าเนี่ยก็ขดตัวของพญานาคเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นเป็นวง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 และให้พระพุทธเจ้าเนี่ยนั่งบนตัวของพญานาคแล้วส่วนเป็นคอขึ้นไปเนี่ยนะคะก็จะแผ่พังพาน แผ่พังพานนักเรียนดูในรูปเพื่อกันฝนกันแดดให้ผู้เจ้าเนี่ยได้ตรัสรู้เพราะพระปางนาคปก พระประจำวันเสาร์วันนี้นะคะถือว่าเป็นพระที่ เขาเรียกว่าพุทธบัลลังก์เลยคือนั่งแล้วพระเจ้าก็สามารถตรัสรู้ได้นะคะก็มีพระนาคปรกหรือพญานาคเนี่ยมาช่วยเป็นที่นั่งคุ้มแดดคุ้มฝนให้พระพุทธเจ้าค่ะ นะคะก็ พระพุทธรูปปางต่างๆที่เราได้ศึกษาแล้วก็พุทธประวัติความเป็นมา ครูสมพรก็จะจบไว้แค่นี้แต่มีใบงานให้นักเรียนชั้นม.3 ได้ทำกันเดี๋ยววันมารับใบงานนะคะมาเจอกันอย่าลืม ป้องกันตัวเองนะคะสวมแมสมาด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ